ครับ เป็นคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์หมอลำใจเกินร้อยปะทะแสงทองฟินแลนด์ ฝากร่วมไปหาแพ้วข้าวแสงทองแน่
ว่าจังไดเฮ้ย
เออโอ้จัน
ตั้งแต่เศร้าเชกกับพากันล่ำเลืองแล้วล่ำเลืองเลยเรื่องมือนี้มูตูสิพากันล่ำสิง
ยังก่อนบ่ได้ยินเว้ย
ส่งเสียงมาเถอะแม่เนาะทางคุณแบบที่นี่
โอ้ตัวสีล่ำซิง
เออสีล่ำ
สีล่ำโอ้บ่
สูสู สูพากันล่ำมูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมูตูสิพากันล่ำสิง
ฝากหาหัวหน้าใจเกินร้อยแน่ เด้าเป็นอยู่บ่เด้าเสล่ำซิงนั่นน่ะ
ต้องเล่ามาตั้งแต่ปีสี่คนนั้นบอกให้
ก็มันบ่ได้ยิน เด้าบ่เป็นดอกแล้วบ่เด้าแอบบ่ได้ลูกจักเที่ยน่ะ
ทางนี้เราเอามีแห้งไว้เราเอาลูกคือทางนั้น
ได้ยินว่า
เพิ่นเพิ่นว่าเดามีแห้งบ่ได้เดา
อ๋อเดามีแห้งไว้เดาลูกอาจารย์เธอทั้งนี้ทั้งมีแห้งทั้งได้ลูกเนาะสัว
หัวหน้าทาง
ออกมาใส่กันเป็นอย่างเดียวนี่นะ ไม่สิได้ เรียนขึ้นเวทีพุ่นนับที่ห้องมานี่
ขันมันบังสังกะสีอยู่ถือไม่มาหามุตูโลดเด้อสู
ปิดเอฟเฟกต์ไอ้เรื่องทั้งคุณผมว่าได้ยินเสียงพี่ไงผมได้บ่